เว้ย หนีฝนครับหนีฝนเว้ย
เขาไม่ได้ปรับโตใส่รถจังหน่อยเลยครับมาตลด
มา ไอ้หนุ่มสามค่าย นำทีมโดยฮุนได
โคตรปุ้ยลงไงมันครับ
ต่อมาเป็น เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี แล้วก็โคบัสุ โอ้ยฝนตกครับพี่น้อง บ่ไหวบ่ไหว แบกผักบุ้งมาพร้อม อืม ฝนกำลังมาครับ อันนี้ก็เอารถมาบังลมบังยังไว้ละ เอาตั้งแคมป์อยู่ทางเทิงครับบ่ได้อยู่ใกล้น้องเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้นี่มัน ไปมาลำบากครับ โอ้ยฝนกำลังตกเลยครับ <coughs> พอแห้งแล้วเนาะมืออื่นฝนตกเศร้าเขาจะพามาหาหน่อไม้ เอ้ย ต่อท้ายกันอย่างกับลูกเป็ด โอ้สิพากันไปใส่เนาะ <laughs> ขอพยพครับฝนตกเรามัน เข้าน้องลำบาก เดี๋ยวบ่มีคนเฝ้ารถเฝ้าเรือ อันตรายครับเอารถขึ้นมาไว้ทางเทิงดีที่สุด ไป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  เอาปิดท้ายด้วยไอ้หนุ่มสองสิบ เออโคมัตสุ สองร้อย ซี อี สี่สูบเขามันเร็ว อ่า คุณดันเตี้ย จวด เอาเอาเอาโว้ย มีลำกวนกันอีกไป เฮ้ย ซุปขี้ดื้อซุปนี่ <laughs> ไปเอายังบ่แล้วยังบ่แล้ว เอาอีก เออ ให้มันนำใจ ไป จวด <laughs> โอ้เอาเอาโอ้ย เอายู่กันให้เบิ่งดูเอาเอายู่ยู่ เออเอาให้มันพังซะหลด <laughs> โอ้ตายตายตาย โอ้เบิดเบียกอีหลี ไปแล้วแล้วนี่ฝนตกเลยดิ โอ้ยชักช้า อ่า โคมัสุ เบอร์หกกับเบอร์ห้า ออกมาไล่เลี่ยกันครับสองคันนี้ เฮ้ยยางกรอบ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 เลย เออเอาเอาอยากหยอกเอามา เอามาตำมึงนู่นมือเอาไปที่แข่งกันนี่มาตำมึงนู่นนี่มา มา มา เอ้ย เอ้ย โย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  ไปไปไป เออ โอ้ยจักเป็นเหตุวิสังนี่ เอาไปไป เออ เสียงมันนิ่มดีเสียงมันนิ่มดี กรอบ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  อ่าฝนตกแล้วฝนตกแล้วไปเฝ้าแคมป์ไปเฝ้าแคมป์ <coughs> ตั้งกวนกันดอกกับสองขั้นนี้ อืม ยังยังยังบ่จบยังบ่จบ เอ้ยเอาเอาเอาแต่สิเฮ็ดโอ้ย เออ เออเล่นน้ำเพชรเนี่ยเล่นน้ำเพชรเนี่ย ลำมวยถ่าเลย ลงแต่รถมากึงใส่กันเลยวันนี้ใต้ <laughs> เอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ครับ <coughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำด้วยครับ ครับสำหรับผมบ่าวเนสก็สวัสดีครับ